สกร.ระดับตำบลขึง ขอนำเสนอผลการดำเนินงาน ประจำปีงบประมาณ 2567 ดังนี้ สกร.ระดับตำบลขึง สังกัด สกร.ระดับอำเภอเวียงสา ตั้งอยู่ที่บ้านศรีมงคลหมู่ที่ 1 ตำบลขึง อำเภอเวียงสา จังหวัดน่าน มีบุคลากร นางสาวนันทนา เทนุรักษ์ ครูกศน.ตำบล นางธัญวรรณ นาวัน ครูอาสาสมัคร ภายใต้การบริหารงานของนางบุษรา เขื่อนแก้ว ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอเวียงสา มีการรายงานข้อมูลพื้นฐาน ข้อมูลสาธารณูปโภค ในระบบฐานข้อมูล DMIS อย่างครบถ้วนและเป็นปัจจุบัน มีการจัดทำแผนปฏิบัติการของกศน.ตำบล ที่สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงาน มีการปฏิบัติตามแผน มีการรายงานผลการดำเนินงานต่อผู้บริหาร และรายงานในระบบ DMIS สกร.ระดับตำบลขึง มีนักศึกษาขั้นพื้นฐาน ภาคเรียนที่ 1/2567 ทั้งหมด 45 คน ในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน 17 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน 28 คน ครูมีการจัดทำแผนการเรียนรู้รายภาค แผนรายวิชา เพื่อจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับผู้เรียน มีรูปแบบการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย เช่น Kahoot QR Code Google Form NPCS เป็นต้น การศึกษาต่อเนื่อง การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการกิจกรรมขยับกายสบายชีวี ส่งเสริมการออกกำลังกายและการดูแลสุขภาพ มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมทั้งหมด 4 คน โดยผู้เข้าร่วมกิจกรรมนำความรู้ไปพัฒนาตนเอง พัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น ศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ หลักสูตร ช่างปูน ผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวนทั้งหมด 11 คน นำความรู้ที่ได้ไปพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นจำนวน 9 คน และนำความรู้ที่ได้ไปต่อยอดสร้างรายได้จำนวน 2 คน การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการอบรมให้ความรู้ การกำจัดลูกน้ำยุงลาย เก็บให้เกลี้ยงไม่เลี้ยงยุงลาย ป้องกันไข้เลือดออก มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมทั้งหมด 30 คน โดยผู้เข้าร่วมกิจกรรมนำความรู้ไปต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่น และพัฒนาตนเองให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น การจัดกระบวนการเรียนรู้ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หลักสูตร เกษตรผสมผสาน มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมทั้งหมด 2 คน โดยผู้เข้าร่วมกิจกรรมนำความรู้ไปพัฒนาตนเองและครอบครัว การศึกษาตามอัธยาศัย มีผู้เข้ารับบริการการศึกษาตามอัธยาศัยจำนวน 167 คน จากกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน บ้านหนังสือชุมชน อาสาสมัครกศน.มีบ้านหนังสือชุมชนจำนวน1แห่ง มีการจัดมุมส่งเสริมการอ่าน โดยนำหนังสือจากห้องสมุดประชาชนอำเภอเวียงสา ไปหมุนเวียนให้บริการแก่ประชาชน ผู้ใช้บริการมีความพึงพอใจในการบริการของบ้านหนังสือชุมชนในระดับมากที่สุด ร้อยละ 52.86 ผลการปฏิบัติงานที่ดี การเย็บกระเป๋าจากเศษผ้า ผู้เข้าร่วมกิจกรรมนำความรู้ที่ได้ไปพัฒนาทักษะด้านอาชีพ สร้างอาชีพ เย็บกระเป๋าจากเศษผ้า สามารถสร้างรายได้ให้กับตนเองได้ สกร.ระดับตำบลขึ่ง ขอจบการนำเสนอผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ 2567 เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ